ก็กราบสวัสดีครับก็ผม BuzzLightYearbly นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Clash of Clans นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบ้านจินเบย์เช่นเดิมนะครับ ก็ บอลลูนผมก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาอัปเกรด ต่อเลย ผมใช้แสนสองนะครับ เรามีอยู่แสนสี่ มีคนคอมเมนต์ว่าหาเพชรยังไงนะครับ ก็นี่ครับ ทำตามภารกิจเนี่ยครับ มันก็จะมีบอกให้เลือกแล้วก็อันไหนที่แบบว่า สามารถทำ ง่ายก่อนก็รีบทำ ก่อนนะครับ อันไหนที่ทำยากๆก็ปล่อยไปก่อนครับ เดี๋ยวมันก็ครบเองครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็มาจากการตัดต้นไม้ ตอนนี้ผมก็ ตัดจนครบ เพชรห้าร้อยยี่สิบแล้ว มันใช้ห้าร้อยในการซื้อนะครับ ผมก็ได้ช่างก่อสร้างอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ จากที่เราสะสมกันมา แต่มันก็นานนะครับ ว่าไม่ใช่ บางคนใช้เพชรบ่อยมันก็ โอกาสที่จะได้ซื้อ อีกทีหนึ่งก็รู้สึกว่าจะพันหนึ่งป่ะ เนี่ยครับ ก็ สะสมไว้เยอะๆก็ดีครับ อย่าพยายามอย่าใช้ครับ บางทีเรานึกว่าเพชรหนึ่งอะ แต่บางทีมันก็หายากนะ เพชรหนึ่งคุณอาจจะไม่เสียดายครับ แต่กว่าจะเก็บไปถึงอะมันยาก ก็โอเคครับ ผมก็จะมาอัพ อะไรดี โอเคครับ ก็ไปปล้นกันก่อนดีกว่า หรือว่าจะอัพเลย ก็ไปปล้นก่อนดีกว่า ให้ มันได้ แสนสองนะ ช่วงนี้เราก็ต้องหาบ้านที่ตีง่ายๆก่อนนะครับ หรือจะแบบจัดใหญ่จัดเต็มแล้ว ผมมาลองจัดหนักเลยดีกว่า หรือยังไง จัดไปเลยดีกว่า ยักษ์นำทีมตามเหมือนเดิมครับ มีปืนใหญ่นี่ลำบาก ทำให้ทหารเราตายได้เยอะมาก แต่ก็ดีมีบอลลูนช่วยไว้ บ้านเลเวลนี้ผมว่า เลเวลสี่เนี่ยผม ผมคิดว่าบอลลูนน่าจะเป็นดีที่สุด ไม่นั้นก็ต้องแบบว่า ใช้ยักษ์อะเยอะมาก เพราะว่าผมว่ามันได้เปรียบอยู่นะ ถ้าหลังบ้านหลังไหนไม่มีแอร์นะครับ คือแบบว่าตีง่ายไปเลย เพราะป้อมธนูไม่ได้นี่ไม่ได้ยิงแรงเท่าแอร์ เราเอาตัวที่ทางพื้นไปล่อก่อนก็ได้ครับ ให้มันยิงแล้วก็ตัวอากาศลง ตอนนี้ก็เต็มทุกอย่าง เต็มกริบ โอเคเดี๋ยวผมอัพบอลลูนไปเลเวลสอง เพราะว่าผมต้องการใช้ด่วน เราก็ต้องการใช้เหมือนกันนะครับ เราก็อัพอันนี้ไปก่อน สิบสองชั่วโมง ยาวนานเอาเรื่องครับ รู้สึกว่าคลังเราจะเต็ม ต้องใช้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะไอ้นี่ ปล้นอีกรอบหนึ่งมันก็จะเต็ม ลองอัพกำแพง ผมจะเอาออกให้หมดเลยครับ เพราะว่ายังไงมันก็เต็ม แต่น้ำม่วงสิจะใช้อะไร อัพลำบากกัน ต้องมานั่งเอาออกทีละอันทีละอัน ถ้าอัพทีละอันก็นาน แบบนี้ไวกว่า นี่ครับ เราทำไปอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยภารกิจมันก็จะขึ้นครับ เพชรเราก็จะได้เพชร เนี่ยครับวิธีหาเพชรของผม โอเคครับ ทีที่เหลือเราก็อัพทีละอันก็ได้ ต่อไปก็อัพกองทัพแล้วกันครับ เพราะว่า กองกำลังก็สำคัญครับ น้ำม่วงใช้อะไรไม่ได้ กี้เราลืม ฝึกทหารไว้อีก ก็ดีไป ปรับแต่งอะบ้านมืดแป๊บนึง อ๋อบ้านมืดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ได้อัพไปแล้วบางส่วน ก็อัพ นี่ทิ้งไว้เลยครับ โอเคแล้วก็ไปปล้นต่อ โหหลังนี้น่าสน แต่เราไม่ได้เอาทหารแคนของเพื่อนมาด้วย อันนี้ก็น่าอยู่นะ แต่มัน จะเข้าไม่ถึงข้างใน อันนี้ก็น่าอยู่นะ แต่ก็ยากอยู่ เราจะลองปล้นดูแบบว่าไม่มีเพื่อนช่วยดูมั้ง ลองเลย นี่นะครับ ต้องใช้เนี่ย ยักษ์กับธนูก่อน ไม่นั้นในคนเถื่อนมันเดินนำครับ เนี่ยครับ การตีบ้านสี่ก็ประมาณนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดเขามีทหารแค้นนี่ก็อีกเรื่องนึงนะ ยังไงก็ ล้มเหลวแน่นอน เพื่อนๆใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ผมจะได้ ทำคลิปมาลงเยอะๆครับ บ่อยๆครับ รอบนี้น่าจะเต็มของจริง เราก็ออกมาใช้เลยนะครับ อัพกงอัพเกรดไปเลย ให้มันเต็ม เพราะยังไงมันก็เหลือเยอะอยู่แล้วครับ นี่ผมก็จะอัพค่ายกองทัพทิ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวรอขอทหารแล้วเราก็ไปปล้นกันอีกสักรอบนึง สี่นาที ก็เลยรอทหารแคนแป๊บนึงครับ เมื่อกี้เราวิจัยอ๋ออย่างไวเลย เราก็มาตีนี่รอแป๊บหนึ่งครับ โธ่ทหารมันลงไปทางนั้น เราไม่เข้าใจนายเลย เนี่ย เราไม่เข้าใจนายเลย ทำไมนายชอบเดินไปทางอื่น คู่ต่อสู้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหรือว่านี่เป็นที่เราตี อ๋อเรือนี่อ่ะ ก็ต่างคนก็ต่าง ตีแตกอยู่แล้วป่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปขอทหารไว้ก่อน ขอเองส่งเองครับ เอาบ้านนี้ส่งแล้วกัน เพราะว่าบ้านแรกผมไม่ได้ อัพไอ้นี่บอลลูนไว้ครับผมอยากได้บอลลูน อันนี้ก็เพิ่งอัพขึ้นบ้านเก้าเช่นกันเอ้ยบ้านสิบ แต่ไม่ค่อยได้เล่นครับก็เลยช่างช่างว่างอะไรว่างเต็มไปหมด ตอนแรกผมว่าจะไม่ขึ้นบ้านสิบโอกาสจะเล่นบ้านเก้ายาวๆ พอดีวันนั้น ไปอัพทิ้งไว้ ไหนๆขึ้นแล้วก็เลยขึ้นไปเลย ตีฐานมืออีกรอบดีกว่า สนุกดี ไอ้ใครที่แบบว่าขอเข้าแคนด้วยผมก็ได้ทิ้ง คิว อาร์ Code แคนไว้ในเมนแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะแปะ คิว อาร์ Code ไว้ที่ คลิปนี้ด้วยครับ เพื่อนๆก็ เอาไปค้นหาดูกันนะครับ ไม่มีใครเดินมาทางนี้สักคน มันจะตาย ได้อยู่ แล้วก็มีคนขอให้ผม สอนตีบ้านแปดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป บ้านแปดไม่แน่ใจผมมีหรือเปล่า น่าจะมีนะ โอเค กองทัพก็เต็มพอดี ก็ไปตีกันอีก สักรอบหนึ่ง รอบนี้ก็จะปล่อยทหารหมดนะครับ ก็ขอแบบว่า บูมบูมหน่อย ไม่รู้บูมแบบนี้ได้ป่ะ โอเค เนี่ยครับ ป้อมแอร์ไม่แตกอะไรเงี้ยครับ ยักษ์มันตายง่าย ยักษ์เรายังไม่ถึกพอ แต่ก็ยังดีที่ได้ ได้สามดาวอยู่ ลุงนี้น่าปล่อยคู่กับยักษ์ไปเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้าแคนหรือว่า ยังไงก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับ ผมรับเสมอครับ ที่อยู่แคนแบบว่า แคนเวลน้อยๆช่วยๆกัน ผมอยากแบบว่าค่อยๆสร้างไปครับ ไม่อยากอยู่แบบว่า แคนใหญ่เลย เราจะปรับตัวไม่ทันครับ เราก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ อยากเล่นให้มันแบบว่า ชินและชำนาญครับ โอเค ตอนนี้เราก็เต็มทุกอย่างครับ ผมก็จะ ปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ ใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย